น้อมกราบคารวะพ่อครูด้วยความเคารพบูชาค่ะ ดิฉันปราณีบุญยืน เรื่องในงานแห่งความรัก ลูกจะขอปฏิบัติบูชา ลดละกิเลสของตัวเองให้มากขึ้น และจะเอาภาระในงานหมู่กลุ่มของชุมชนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอกราบนมัสการค่ะ
ค่ะ ดิฉันบุญน้ำเพชรน่าชมค่ะ อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์ อย่างพ่อท่านกษัตริย์ล้นหัวเลยล่ะค่ะ แบบว่าแบบว่า กศรัทธาพ่อมากเลย จะไม่ได้พ่อชีวิตดิฉันก็คงจะไปยังไงไปแหละ มันคงไม่มาอยู่จุดนี้ได้ ฉันคิดอย่างนั้นนะคะ
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ดิฉันชื่อแนวเพียรนาวาบุญนิยม ชีวิตก็ตั้งใจจะอยู่ทำบ้านของพ่อครูให้สะอาดเรียบร้อยดู ดูแลต้นไม้ดูแลสถานที่ ก็คงไม่ไปไหนแล้วค่ะ ตั้งใจ ว่าจะอยู่ที่นี่ไปจนตายค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวดินน้ำเพชรน่าชมค่ะ พ่อสอนให้เราปลูกอยู่ปลูกกิน ตอนนี้ลูกก็ได้ปลูกอยู่ปลูกกิน แล้วก็นำผักไปขายที่สันติอโศกค่ะ แล้วก็จะทำต่อไป จนกว่าจะทำไม่ได้ค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ไม่ไม่ไม่ทิ้งวัด ไม่ทิ้งวัด แก่แล้วก็จะอยู่วัด จะเผาที่นี่
แล้วมีอะไรจะมอบให้พ่อมั้งไหมคะในวันแห่ง
เออมีก็มีจิตวิญญาณ จะขอไปกับพ่อตลอด จะไม่ทิ้ง จะขอเกาะพระชายพระเหลืองพ่อไปตลอดกระทั่งตาย
อนุโมทนาด้วยนะคะ
<laughs>
ลูก จริงใจตามภูมิพุทธหรือว่าอาชัดและชื่อทางธรรมที่พ่อครูตั้งให้ชื่อรินเกื้อ ความรักที่พ่อมอบให้ยิ่งใหญ่เพื่อมวลมนุษยชาติ ลูกก็จะมอบส่งต่อให้ญาติธรรม และเพื่อสังคมประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ที่พ่อครูพาทำเป็นสิ่งประเสริฐ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ ชีวิตนี้จะอยู่ต่อยอดพุทธศาสนา เป็นมนุษย์โลกุตระเป็นคนศูนย์บาทให้ได้ลดละกิเลสให้เบาบางที่สุดถึงที่สุดของทุกทั้งปวงที่พ่อครูพาทำจะมอบความรักให้มวลมนุษยชาติตามที่พ่อครูสอนให้เราลดละเลิกตามลำดับเท่าที่ชั้นฐานะของเราจะทำได้ในโอกาสต่อๆไปให้ถึงที่สุดใช่ไหม
ดิฉัน อุ่นอารีค่ะ เพราะครูตั้งให้ คำว่าอุ่นอารีค่ะ ค่ะ ได้ได้เข้ามาอยู่ที่ศาลีอโศก ของพ่อครูทำให้ ชีวิตเปลี่ยน จากที่เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมองคนอื่น มองแต่ตัวเอง ตอนนี้เห็นใครก็มีแต่ความรักความสงสาร และก็เกรงกลัวในใน ในโทษ ที่จะได้รับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณ ที่พ่อครูอบรมสั่งสอน ให้ลูกได้ มารู้จักศีล แม้แต่ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้จักศีล แต่ว่าตอนนี้ศีลห้าศีลแปด ศีลแปดยังทำไม่ได้ แต่ก็จะพยายามรักษาศีลห้าให้ให้บริสุทธิ์ที่สุด ด้วยความรักของพ่อครูที่มอบให้อบรมสั่งสอน ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูสาธุค่ะ
ผมนายราเชนบุญมี ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อพ่อครู จะกระทำแต่ความดียิ่งขึ้นไป และจะไปจะทำกิจการ ที่ทางวัดมีในการทำวัดเช้าทุกวันและทุกครั้งไป และจะร่วมมือกับกลุ่มในการพัฒนา ทางด้านจิตใจทางด้าน การงานให้ดีๆยิ่งขึ้นไป เพื่อพ่อครู และเพื่อ กลุ่มในหมู่ ที่ตัวเองร่วมมือปฏิบัติ กิจการการงานทุกครั้งไปครับ
อยากจะบอกพ่อครูว่าพ่อครูทำให้ผม เข้าใจชีวิตว่าเกิดมา จะมาเอาอะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ลาออกจากงานแล้วนะครับ ได้ปีกว่า ปีหนึ่งเดือนครับ เข้ามาช่วยงาน หมู่กลุ่มที่สาลีอโศกครับ ช่วงนี้ก็ได้ขออนุญาตครอบครัวนะครับ ที่จะมาช่วยงาน แล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับ ที่สาลีอโศก ซึ่งก็ออกมาจากบ้านได้ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ไปไปมามาเป็นเหมือนอาคันตุกะจรนะครับ มาช่วยงานที่สาลีอโศก นะครับ
ดิฉันเนียนนายทุนจินดา อา อา อายุ แปดสิบปี ตั้งใจจะอยู่ที่นี่กับหมู่กลุ่ม ให้ตลอดไป แล้วเรื่องสุขภาพร่างกาย ก็ จะออกกำลังกาย แล้วก็ตั้งจิต แล้วก็เรื่องอาหารก็ เมื่อพรรษาได้ตั้งตบะไว้ไม่กินเส้นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นอะไรทุกอย่างยกเว้นแต่เส้นขนมจีนอย่างเดียวที่กินอยู่ แล้วก็ ไม่กินข้าวมื้อเย็น ก็ยังรักษาได้มา
ลูกชื่อสุภานันท์สงวนเผ่าค่ะ แล้วก็พ่อสอนว่า ให้ช่วยตน แล้วก็พร้อมที่จะช่วยคนอื่นได้ ค่ะ สิ่งนี้เนี่ยค่ะได้ เราได้นำมายึด แล้วก็ปฏิบัติ ในสิ่งที่พ่อสอน ค่ะ แล้วก็ มีความสุขในการที่อยู่ณที่นี้ แล้วก็จะขออยู่ตรงนี้ ตลอดชีวิตที่หาไม่ค่ะค่ะ
ดิฉัน แก้วบัว แก้วบัวเรียน แล้ว มาอยู่ไผ่สาลีประมาณสิบกว่าปี ก็ เลยมารู้ว่า มีโลกุตระ ลูกก็ พยายามทำ ทำ รักษา สิ่งที่ลูกทำบาปมาแล้ว ลูกก็จะมาลดมาละ มาลดมาละกิเลสของลูกให้ ให้มันมี ความสุข ก็อยู่ข้างนอกเขาก็ ทั้งโลกเขา มัน มันก็วุ่นวายอยู่ยาก พอมาเห็นแล้วก็ดีใจ ลูกก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อที่สอนลูก
ดิฉันละอองธรรมนะคะ ที่พ่อครูตั้งให้ ตั้งจิตว่าจะขออยู่ด้วยความรัก บนอริยมรรคมีองค์แปด ในหมู่อโศกและแพทย์วิถีธรรม โดยน้อมนำศีลมาเป็นบันไดมีใจเป็นที่ตั้ง มีปัญญาเป็นพลังก้าวไม่ยั้งอย่างสมดุล กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการพ่อครู ที่ให้ชีวิตเกิดใหม่นี้เป็นคน คนใหม่ได้ก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ตั้งใจ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามที่คำสอนพ่อครูนี่แหละมันก็มีความสุขค่ะ ไม่มีเดือดร้อนอะไรถึงแม้ว่าทำงานไม่ไหว เราก็ทำงานที่เราทำได้ค่ะทุกวันนี้ไม่ได้ลงทำงานได้ค่ะดอกเก็บมะขามทุกวัน <laughs> ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็มีงานทำไม่ไม่ต้องตกงานค่ะ ก็ดีแล้วที่ได้เป็นลูกพ่อนี่แหละทำให้เราฝึกฝนตนเอง ให้ก้าวหน้าขึ้นค่ะ ถ้าไม่เจอพ่อครูเราก็จมอยู่กับโลกอยู่นั่นแหละนี่มาเจอพ่อครูแล้วเราก็เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ นะทำไงล่ะ <laughs> ก็ก็ก็ขอบพระคุณพ่ออย่างสูงสุดเลยค่ะที่พ่อครูให้กำเนิดใหม่เนี่ย ลูกได้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าค่ะ สาธุ
ดิฉันน้ำสินนาวาบุญนิยมค่ะ แล้วก็ดิฉัน จะตั้งจิต เดินตามพ่อท่านไปทุกภพทุกชาติ และจะขัดเกลากิเลสตัวเอง
เราได้เข้ามาอยู่ในสังคมสาธารณโภคีที่พ่อท่านได้สร้างขึ้นให้กับพวกเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่ได้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดได้อย่างบริบูรณ์ตามที่พ่อท่านสอนนะคะการในช่วงงานนี้ ดิฉันเองก็มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติให้จริงจังมากขึ้นกว่าแต่ก่อนๆมา แต่ก่อนๆมาเนี่ยเราอาจจะปฏิบัติแบบเรื่อยๆไม่ได้ ไม่ได้เอาแบบเข้มข้นมากนะคะ ต่อไปนี้ก็คิดว่าจะตั้งใจปฏิบัติให้จริงๆจังๆมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่เป็นศีลพัตตปรามาสนะคะ
ชื่อดินซึ้งเพชรน่าชมค่ะ ก็ประทับใจพ่อที่พ่อ สอนเราแล้วก็พ่อทำเป็นตัวอย่างที่ดี ลูกก็ ทำตาม ทำตามพ่อแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะพยายาม ลูกที่มาอยู่ที่นี่ก็คือรับผิดชอบในด้านการเกษตรค่ะ ด้านการเกษตร ทำเกษตรเนี่ยมันจะสนุก แล้วก็ ให้ พระอริยะได้ได้ทานแล้วก็ได้ฉันแล้วก็ เราก็ภูมิใจตัวเองที่ที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่านที่เคารพอย่างสูงค่ะ ดิฉัน น้ำใบบัวที่พ่อท่านตั้งให้ค่ะความทำงานเกษตรนี่นะคะ มันสนุกสนุกจริงๆ สนุกทั้งใจ สนุกทั้งกายค่ะ ถึงแม้ร่างกายเราไม่เต็มที่ เราก็ว่า เออเราก็แค่นี้ก็พอ เท่านี้ก็พอ เราไม่ฝืนตัวเอง เราก็ค่อยๆไปค่อยมาอย่างนี้นะคะพ่อท่าน ขอพูดกล่าวถึงพ่อท่านขอให้พ่อท่านอายุยืนยาวจนถึงร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะเจ้าค่ะ
กับนมัสการหลวงพ่อโพธิรักษ์นะคะ ชีวิตของลูก ลูกเกิดมามีมีแต่ทุกข์กับทุกข์ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ วาระสุดท้ายแล้วชีวิตของลูก ไม่รู้จะไปไหนแล้วหาหาทางออกไม่ได้แล้ว หลวงพ่อโปรดช่วยชีวิตของลูก ขอให้หลวงพ่ออายุยืนเป็นร่มโพล่มไทรของลูกตลอดไปนะคะ แปดสิบแปดปี ลูกจะขอทำบุญให้หลวงพ่อไปตลอด สมณะไปตลอดไปชีวิตเลยนะคะหลวงพ่อ
หัวแก้วสุดมาดมั่นนะครับ ก็ มาเรียนรู้ตาม แนวทางที่พ่อครูเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา ถ่ายทอดนะครับ ก็เห็นว่านะ จากการที่ได้ทดลองมาปฏิบัติเนี่ยก็เข้าปีที่สามสิบเจ็ด ก็เห็นความเจริญก้าวหน้า คือ ทุกข์น้อยลง วางได้มากขึ้นนะครับแต่ก็มีสิ่งที่ต้อง เรียนต้องทำต่อไปอีกเยอะอยู่ครับยังมองเห็นอยู่ ตั้งใจว่าจะไม่เวียนกลับไปที่เดิมเลยนะครับคือชีวิตแบบโลกโลกละ ในโอกาสนี้นอกจากให้คำมั่นสัญญาแล้วนะครับก็ตั้งใจจะอยู่กับชุมชนเป็นประจำเป็นหลักนะครับขอกราบพระคุณพระครูไว้ณโอกาสนี้ครับ
ไม่ไปไหนก็ ก็ก็ จะอยู่ที่นี่ก็ตั้ง <laughs> กระทั่งตายนะ
อ่าแล้วก็แม่อ้อนอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุแปดสิบ
อายุแปดสิบ
กว่า
ค่ะ แปดสิบนะคะ ค่ะ
แต่
ฉัน ชื่ออนงนะอยู่บวรสาลีอโศกค่ะพ่อตั้งชื่อชื่อให้ก็คือ นุ่มลึกค่ะ
พุทธสารทอง
คชสารทองนะคะ สำหรับเรื่องความรัก ที่พ่อมอบให้นะคะ เมื่อก่อนเราก็มีความรักแค่ครอบครัวเล็กๆนะคะ แต่พอมาเจอสัจธรรมของพ่อครูเข้า พ่อครูได้ให้ความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ความได้ ได้ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อครูก็เลย เลื่อนฐานจาก ครอบครัวนะคะ ก็มาอยู่ในบวรสาลีอโศกค่ะ ตั้งแต่พศสามสิบห้านะคะจนบัดนี้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราก็ ตั้งใจนะคะว่าเราก็จะมา อยู่ในบวรแล้วก็จะมาปฏิบัติธรรม ตามพ่อครูสอนนะคะ คือให้ความรักกับ ให้สูงขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ทำความรักที่สูงขึ้นนะคะ งานของพ่อครูในวันที่สิบสามเราก็จะมีการ แจกข้าวแจก สิ่งที่เรามีในบวรของเรานะคะ แล้วก็ตั้งใจอีกอย่างก็คือ ตั้งใจจะทำเรื่องการเกษตรนะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ สำหรับตัวเองก็ พยายามจะลดละกิเลสตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะให้ความรักที่ยิ่งใหญ่นั้น มัน สมที่พ่อให้ค่ะ เงินทำสำเร็จดีค่ะ